มีก็แจ้งคนหายนะครับ ยศก็ มีตำรวจมาเจอว่าหนู หนูอยู่บ้านไหน ตำรวจถาม บายศก็ว่า บ้านอยู่แปะๆแค่หมอกจอดครับ บ้านอยู่แปะๆแค่หมอกจอด นี่คือตำนานของจอด นะครับ เราบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หมดแล้วนะครับ ส่วนสถิตวังสะอาด นะครับนี่คือวีรบุรุษคนหนึ่งนะครับของบ้านเรา นะครับเป็นวีรบุรุษเรื่องของฟุตบอล ฟุตบอลอบต.หนองบัวที่ผ่านมานะครับก่อนก่อนหน้านี้ นะครับนี่คือบุคคลที่สำคัญคนหนึ่ง เป็นผู้รักษาประตู สีแดงได้แชมป์ ได้แชมป์มา หลายสมัยนะครับเมื่อเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับ นี่คือบุคคลสำคัญคนหนึ่ง ฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาครับ สถิตวังสะอาดปีศาจสุรา นะครับนี่คือสันสมญานามที่ผมตั้งให้ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่ง เอาว่าไง ยิงทันทีนะครับปีนี้สถิตเป็นรุ่นพี่ของโค้ชต่อยพุทธศาสตร์ นะครับ ปีนี้พุทธศาสตร์เนี่ยเอาเปรียบเพื่อนเอาเปรียบพี่น้องเล่นทั้งสองอายุ นะครับบ้านหลังเลยพี่พี่นาเด้อให้มันอยู่ ทีมเดียวพ่อ อาจจะให้เป็นหลายทีม เดี๋ยวไม่มีใครเกิดนะครับนี่ พุทธศาสตร์คนเดียวเกิดตัวคนเดียวลูกหลานไม่ได้เกิดนะมันไม่ทีมไม่ได้เกิดนะ <laughs> เจ้าหัวเราต่อย <laughs> โค้ชต่อยครับ นี่คือ อีกตำนานหนึ่งของนามสกุลบุญปกนะครับเรื่องของเกมฟุตบอล นะครับผู้รักษาประตูของทีม มหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็ไปอยู่ทีมการท่าเรือนะครับ กับโค้ชช่วยนะโค้ชช่วย นะครับ ตอนนั้นก็พุทธศาสตร์ก็มีชื่อเสียงมาเรื่อยๆนะครับจนไปอยู่ทีมปาทูขนองสมุทรสงคราม อันนั้นก็ดังกันพูดแต่ครับไทยลีกหนึ่ง นะครับ ก็ ก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ครับมีรายได้ เป็นที่มาของบ้านหลังสวยข้างโรงเรียนด้านตะวันออกครับ นั่นเป็นน้ำพักน้ำแรง นะครับของคนสู้ชีวิตคนหนึ่งนะครับ อาศัยฟุตบอลเนี่ยเป็น อาชีพเสริมแล้วก็เป็น ช่วงชีวิตหนึ่งที่เขาทำได้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างของ รุ่นหลังต่อมานะครับ อายุมากขึ้นก็เปลี่ยนไปอยู่สุพรรณบุรี นะครับหวังจะไปสร้างชื่อเสียงให้กับชลบุรี ไปไม่ได้ครับสังขารไม่ให้ก็มีอาการบาดเจ็บ ก็เลยสิ้นสุดการเล่นฟุตบอลอาชีพ ก็มารักษารักษาตัวนะครับมาอยู่บ้านเรามาสร้างบ้านสร้างช่องมีครอบครัวนะครับตอนนี้สร้างทายาทสองคนครับ ตื่นเช้ามามันต้องใส่ถุงเท้าใส่สตาฟทุกวัน อยู่กับพ่อนะครับ ให้มันเกิดความเคยชินคุ้นเคย นะครับลูกเขาจะได้รับในสิ่งที่ พ่ออยากจะสร้างสิ่งเหล่านั้นนะครับ ก็คาดหวังว่า หลานเหลนสองคนนี่โตขึ้นน่าจะนะครับ มีโอกาส น่าจะมีโอกาสนะครับ ได้แบบอย่างที่พ่อ เคยตั้งปณิธานไว้นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับของชุมชนเรา ก็ ของเราก็เรื่องฟุตบอลนะครับหลังๆมาก็มันก็ขาดผู้ที่จะ ประสานงาน ผู้ที่เป็นตัวนำ นะครับ มันก็เลยซบเซาลงบ้าง ก็คิดว่าต่อไปก็คงจะ มีตัวแทนน้องๆลูกหลานรุ่นหลังขึ้นมานะครับช่วยกัน อ่านี่นะครับเบอร์สิบเจ็ดนี่ไม่ธรรมดาท่าฝายครับนี่โชว์แล้วนะครับโชว์แล้ว ปีนี้มีทายาทมาลงสนามที่นี่ครับสร้างสีสันให้กับชุมชนได้เห็นลูกหลานเรานะครับอัสสัมชัญสมุทรปราการ ลงเฟซบ่อยๆครับชนะตั้งแต่รุ่นแปดปีเก้าปีสิบปี จนถึงรุ่นสิบสองปีแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วนะครับอ่าอ่าว่าไง เเสียงเชียร์กับตกใจเพิ่นว่าอีนางนี่ นะครับอ่าในก็เราสู่กันฟังครับพี่น้องเราอ้าวเชิญคุณครูนำเลยครับ
ครับก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับที่ เท้าความนะครับ คุณศิลป์ครับขออนุญาต เล่นก่อนครับเล่นก่อนเล่นก่อนเลยนะครับเล่นก่อนครับ เล่นต่อไปครับเล่นต่อไป ที่เบอร์เจ็ด ทีมยาปู เบอร์สิบครับลงไปใหม่ครับมาที่สี่ห้า แทงบอลลูกนี้เบอร์สิบสามไม่ถึงครับ ติดที่เบอร์ห้าไปที่เบอร์สี่ยังไงลูกนี้ไปถึงเบอร์เจ็ดด้านปีกซ้าย หาบอลมาในกลางครับให้เซนเตอร์เบอร์สี่ ยังมองหาเพื่อนอยู่ แทงบอลมาที่เบอร์แปดพลิกบอลได้ไหม ติดที่เบอร์สาม อ่าอ่าเล่นต่อไปครับ ผ่าบอลมาไม่ผ่านสิบสี่ครับยืนดักบอลง่ายๆแทงบอลลูกนี้โอ้สามคนครับโอ้ยมายังไงลูกนี้ มาที่สามแทงบอลโอ้โห ติดนิดเดียวครับ อ่ามาสวนกลับครับสิบเจ็ดลูกนี้ให้บอลยาวไปที่ไดหน้ายังติดที่ห้า อ่าไหล ฝั่งซ้ายหลายตัวแล้วครับเบอร์สิบ แทงบอลให้สิบสองลูกนี้ อ่าล้ำหน้าครับเบอร์สิบสอง ถือว่าเช็คล้ำหน้าได้ดีครับอ่าทางด้าน อ่าขอจะเป็นตัวครับ เบอร์ สิบเอ็ดออกอ่าออกฝั่งนู้นเลยครับ อ่าเบอร์สิบเข้าไปแทนนะครับทางด้านท่าผาย ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะ นะครับลูกล้ำหน้านะครับของทีมเจ้าปู่ เปิดยาวมาครับ อ่า มงบอลนะครับฉลับ ออกด้านข้างครับ เป็นลูกทุ่มครับของทีมท่าผาย เริ่มต้นครึ่งหลังมาครับก็ ผัดกันลูกผัดกันรับนะครับ หวังเจ้าประตูชัยนะครับทั้งสองทีม เบอร์สิบครับลงไปใหม่ครับ สั่งสีสันนะครับทีมเบอร์แปดสวนกลับลูกนี้ทีมเบอร์สิบสองปีกซ้ายมองเห็นเพื่อนชิปมาด้านหน้าสวยครับลูกนี้สิบเจ็ดโอ้โห เตะสวนมาครับที่สี่ห้าของบอลไม่ได้ลูกนี้ สิบสามจะฉกบอลได้หรือเปล่า ติดที่เบอร์เจ็ดอ่า กระแทกด้านหลังครับอ่าฟาวนะครับลูกนี้ สี่สิบห้านะครับอ่าไปกระแทกด้านหลังเบอร์เจ็ดครับฟาว อ่า อ่าเล่นเร็วมาครับลูกนี้ที่ปีกขวา สิบเจ็ด ว่าไงมองหาเพื่อนฝากบอลเข้ากลางเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดลกหนึ่งครั้งคืนหลังมาคืนสั้นไปหรือเปล่าอ่าตัดครับโดนตัดครับสิบเจ็ดตัดได้ลูกนี้ เบสิกบอลสุดยอดครับสิบเจ็ด อ่า มองหาเพื่อน แทงมาง่ายที่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดผลักบอลให้โอ้ไม่เข้าใจกันครับที่สิบสี่ อ่าเข้าช้าไปหนึ่งจังหวะครับสิบเจ็ดอ่า อ่าดูกันด้วยนะครับ สูงวัยนะครับอ่า โดนนิดเดียวก็อาจจะ อ่าเจ็บกันได้นะครับเพราะว่าอายุอานามก็เยอะกันพอสมควรนะครับ ได้ฟรีคิกครับ ถึงกลางสนามนะครับ มองหาเพื่อน ตรงนี้ โยนข้ามไป อย่างติดที่เซนเตอร์ครับยี่สิบห้าฝากบอลมาเก้าเจ็ดคือที่เบอร์สิบเบอร์สิบแทงบอลมายังไม่ผ่าน ติดที่เบอร์แปดเบอร์แปดครองบอลอยู่ ให้ที่เบอร์สี่เบอร์สี่ให้สิบสอง ติดที่เบอร์สามตัดบอลได้ ลำเลียงไปด้านขวา ล็อกมาอ่าโดนสกัดไปนะครับอ่า ทางด้านเจ้าผู้ทีมครับสกัดออกไปก่อน เป็นลูกทุ่ม นะครับ เบอร์ ติดที่เจ้าปู่ อ่าอาวุโสเปลี่ยนเข้าออกได้ตลอดใช่ไหมครับอ่าอาวุโส อ่า อ่าเป็นลูกล้ำหน้าครับลูกนี้ อ่าวางเล่นครับ อ่า อ่าผู้ตัดสินครับขอจะเปลี่ยนตัว อ่า เปลี่ยนเข้าออกได้ตลอดใช่ไหมครับ อ่าสักครู่ครับสักครู่เนื่องจากเสื้อไม่พอกันครับต้องเปลี่ยนกันเองนะครับ
ถอดเสื้อน้
อ่าเหนื่อยออกมาพักครับหายเหนื่อยเข้าไปใหม่สำหรับทีมอาวุโส นะครับ สักครู่ครับ <laughs> เสื้อไม่พอกันนะครับ ใส่ใส่ก่อนครับใส่ก่อนใส่ก่อน
นักนักกีฬาแลกเสื้อกันครับ อันนี้ไม่ได้แข่งสุด
อ่า โอเคครับ
ำคนในเสือหายหมด
ตอนแรกใส่เบอร์สิบครับเปลี่ยนตัวออกมามาใส่เบอร์เก้าแทนครับ เตะลูกล้ำหน้าครับลูกนี้ยาวมาด้านหน้า อ่ายังติดที่แบ็คขวาครับสกัดบอลออกด้านข้าง ท่าผายในลูกทุ่มบอล เบอร์สี่สิบห้า
บ่ซุ่ม
อันใดของท่าน
ถูกไหมเพื่อนเบอร์สิบสี่ของมาได้กระชากไปด้านหน้า เปิดเข้าใน <laughs> ยังติดเซนเตอร์ครับเบอร์แปด บอกครับเพื่อนถ่ายบอลที่เบอร์สิบ เบอร์สิบแทงบอลด้านซ้ายยังไม่ผ่านเบอร์สามติดที่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดต่อสู้มา เบอร์สามสวยครับลูกนี้ไปที่เบอร์สิบเบอร์เจ็ดชิงบอลขึ้นจะได้ยิงหรือเปล่าโอ้ โอ้ย เป็นจังหวะฟาวล์ก่อนนะครับก่อนที่จะหลุดเข้าไปนะครับ มีการดึงนะครับเบอร์สี่นะครับ แบ็คของงานทีมเจ้าปู่ครับ ยังมาสกัดไม่ทันนะครับ แต่ลูกตั้งเตะฟรีคิกครับหน้าประตูตัวเองนะครับของทางด้านเจ้าปู่ทีม ได้น้ำได้เนื้อทั้งสองทีมครับครึ่งหลังหวังเจ้าประตูชัยอีกที่สี่ ที่เบอร์สี่ห้าแปะที่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดขึ้น สี่ห้าว่าไง ให้มาที่แบ็กซ้ายเติมขึ้นไปเบอร์หกเก้าทันหรือเปล่าลูกนี้ แต่บอลยาวไปหน่อยยังยังตีครับยังได้ลูกขยัน ที่เบอร์เจ็ดอ้าว มาจากด้านหลังครับลูกนี้ <laughs> แทงบอลแรงเกินไปครับลูกนี้เบอร์เก้าลงไปใหม่ครับไม่ทันครับ อ่า เบอร์ยี่ห้าครับทุ่มบอลที่หกเก้าจับบอลไม่อยู่ครับ ที่เบอร์เจ็ดเจ็ดก็บอลไปที่เบอร์เก้า เบอร์เก้าลูกนี้ของบอลอยู่คืนบอลไปยังติด ที่สี่ห้าให้บอลง่ายๆครับ ยี่ห้าถ่ายบอลไป ที่เก้าเจ็ดคือที่ยี่ห้าจบบอลหรือเปล่าอ้าวเบอร์เก้าขยันครับลูกนี้ขยัน โอ้ จังหวะ ต่อไปนะไม่ได้ครับขาอ่อนครับลูกนี้หมดแรงหรือเปล่าสี่ห้าชิงบอลเออ เล่งจังหวะไปนิดนึงครับจ่ายบอลพลาดที่สิบสี่ สิบสี่ถ่ายไปที่เบอร์สี่สี่ให้ครั้งหนึ่งถ้าไหวถ่ายบอลได้มาที่เบอร์เจ็ดไม่ถึงอีกแล้วครับ ที่สิบสี่ครับล็อกบอลหนึ่งครั้งสิบสี่อ้าวถึงแล้วครับเบอร์เจ็ดลูกนี้ มองหาเพื่อนแทงบอลโอ้ ไม่เข้าใจกันครับ แรงอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะสุดท้ายจริงครับลูกนี้
การตรงนี้ครับ ก็หลายๆคนที่อยู่ในสนามตอนนี้นะครับก็เป็นรุ่น ที่ สร้างเสียงกับบ้านเกษตรของเราในนามของนกล้อบินหลานะครับหลายคน อย่างเบอร์สี่สิบห้านะครับเจ้าอั๋น แล้วก็เบอร์สิบเจ็ดคุณณัฐพลนะครับเบอร์เจ็ดคุณปอนอย่างเงี้ยนะครับ คุณสวัสดิ์ คุณสวัสดิ์คุณสถิต คุณชานีนะครับทีมนี้นะครับหลายคนก็คุณ เบอร์เจ้าเขียนหรือเปล่าเนี่ย นะครับคุณสมคิดนะนะครับรุ่นนี้ มีหลายคนในช่วงที่เรากำลังรุ่งสมัยเมื่อเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนนะครับ วันนี้มีเบอร์เก้านะครับอันนี้เป็นนักมวยปล้ำเบอร์เก้านะครับ อ่ะเชิญ
มาดูที่สนามครับอ่าจับผู้ทีมสกัดมาได้ที่เบอร์สิบ ท่าผายที่เบอร์เจ็ดลูกนี้ล็อกยังไม่ผ่านครับ ที่ที่เซนเตอร์มาที่เบอร์แปดให้บอลที่เบอร์สิบมองหาเพื่อนด้านบนชิปไปด้านหน้ายังติดครับเบอร์สาม เบอร์แปดครั้งนึงครับ จะเตะอ้อมครับไม่ทันครับลูกนี้ติดที่เก้าเจ็ดลำเลียงบอลมามองหาเพื่อนแถบอลทำชิงได้สวยครับเบอร์สิบสามทันไหมลูกนี้ ทันหรือเปล่า อ่าบอลออกหลังนะครับอ่าเป็นลูกเตะตั้งเตะที่เขตประตูครับของทีมเจ้าปู่ ยังขาดที่จังหวะสุดท้ายนะครับทั้งสองทีมนะครับ ในแดนกลางครับสู้กันได้สนุกนะครับแต่ยังขาดจังหวะสุดท้ายในการทำประตูนะครับ เปิดไม่ดีเท่าที่ควร ถึงเบอร์สามครับ เห็นท่านมีดีสกัดออกมาก่อนนะครับ ลูกทุ่มของเจ้าปู่ ที่เบอร์สิบ ทุ่มบอลมา จะให้เบอร์สิบสองวิ่งครับไม่ทันครับคืนหลังครับมาที่ผู้รักษาประตู เตะยาวมา ทีมสี่ของบอล สี่มองหาเพื่อนเบอร์เจ็ดแต่บอลไม่อยู่ที่เบอร์เจ็ด หันหน้าหาหาประตูเบอร์เจ็ดอ่าสวยครับตรงนี้ที่เบอร์สี่สิบห้าได้ยิงหรือเปล่าล็อกหนึ่งครั้ง ให้เพื่อนที่เบอร์เจ็ดยิงโอ้ เบอร์สิบสี่ยังมาทัน ไม่อยากจะให้บอลออกหลังนะครับแต่บอลมันปลิ้นนะครับดีที่ยังไม่ตรงประตูนะครับอ่า เป็นลูกเตะมุมนะครับของท่าผายนะครับ อ่าด้านหลังนะครับเก็บบอลให้ด้วยครับขอบคุณครับ อ่าเป็นลูกเตะมุมของท่าผายลุ้นประตูขึ้นนำนะครับลูกนี้ <laughs> เซนเตอร์ท่าผายนะครับขึ้นหมดเลยครับลูกนี้หวังเอาประตูชัยเลยนะครับ อ่า เกินครึ่งสนามหมดทุกคนนะครับ อ่า เปิดมาลูกนี้ยี่สิบห้าเปิดเข้ามา ได้ไหมเอ้ยยังติดเสมาลูกนี้ยังผูกคิกหน้าประตูอ้าวเคลียร์ยังไม่ขาดมายังไงเล่นต่อไปเบอร์เจ็ดโดนสวนหรือเปล่าเบอร์สิบสองมา อ่าเบอร์สิบสองตัดบอลไม่ได้ให้ที่เบอร์สิบเจ็ดอ่าเก้าเจ็ดยังอ่านบอลขาดแทงบอลขึ้นหน้าที่เบอร์สิบสามศูนย์หน้าตัวเป้าที่สี่ห้าชี้ไปสิบสามยิงโอ้ บอลติดสายก้อยนะครับ ออกด้านข้างไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะหน้าประตูนะครับ อ่า อ่าบอล ผู้ตัดสินนะครับอ่าบอกว่าแขนยังแนบลำตัวอยู่นะครับอ่า เป่ายากครับลูกนี้ แขนยังแนบลำตัวอยู่นะครับ สูสีครับ ไม่รู้จะถึงดีกาหรือเปล่านะครับดวลจุดโทษทั้งสองทีม เปิดยาวมาครับที่ปีขวาที่เบอร์เก้าเช็ดบอลมา ไม่ทันครับลูกนี้มาที่แบ็กซ้าย เบอร์ที่สี่ สี่ให้บอลง่ายๆที่สี่ห้าสี่สิบห้ามองหาเพื่อนฝากบอลเข้ากลางเบอร์เจ็ดลูกนี้พลิกบอล ได้สวยแทงบอลลูกนี้เออยังติดฉลับนิดนึงไม่รู้หรือเปล่า อ้าวประตูมาจบบอลมาก่อน อ่ายังสกัดได้ดีครับอ่า อ่าเบอร์สามยังแน่นครับปีขวา สุดยอดมาก มาที่เบอร์สิบเจ็ด สิบเจ็ดให้เบอร์สิบเบอร์สิบมาอีกครั้งลูกนี้ ใส่แล้วไปที่เบอร์สิบเจ็ดเปิดยาวมาสี่ห้าทันบอลหรือเปล่า <laughs> ไม่ทันครับลูกนี้ บอลออกด้านข้างครับเป็นลูกทุ่มของเจ้าผู้ทีม ทิ้งขวดน้ำก่อนครับเบอร์เก้าครับทิ้งขวดน้ำด้วยครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปครับเบอร์สิบเจ็ด เปิดยาวไป ถึงผู้รักษาประตู เปิดยาวสวนกลับขึ้นมา เบอร์สิบสี่นะครับว่าจะมงเช็ดน้ำให้ศูนย์หน้าวิ่งนะครับแต่โดนบางเกินไปครับลูกทะลักออกเส้นหลังไป เมื่อกี้ถือขวดน้ำวิ่งครับเบอร์เก้าอ่า โดนคาโทษด้วยใบเหลืองนะครับ หิวน้ำครับหิวน้ำถือขวดน้ำวิ่งเลยครับเมื่อกี้อันตรายครับ ลูกตั้งเตะที่ เขตประตูนะครับเจ้าปูทีม โดยเซนเตอร์เบอร์สิบสี่ เปิดยาวมาปีขวา ยังไม่ผ่านเบอร์สิบสี่ครับท่าผาย อีกที่เบอร์เก้า ก็จะหมดแรงครับเบอร์สิบสี่เออเบอร์เก้านี่อีกที่สิบสี่ว่าไงชิงไปที่สี่ห้าชิงคืนที่สิบสี่ถัดไปตรงนี้ยังทันอยู่ครับ ว่ายังไง ฝากบอลมาหรือเปล่าฝากมาที่ เดี๋ยวต่อไปครับ เบอร์สี่ห้ามองหาเพื่อน ว่าไงที่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดล็อกไม่ผ่านครับที่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดฝากบอลที่เบอร์แปด อ่า อ่าฟาวครับเข้าด้านหลัง ตั้งใจตัดเกมครับเบอร์เจ็ดนะครับ ว่าบอล เจ้าปูทีมจะขึ้นด้านหน้าครับอ่าตัดเกมด้วยเบอร์เจ็ดครับ อ่าวางบอลครับ อ่าสัญญาณนกหวีดครับผู้ตัดสิน เปิดมาที่ปีกขวาเบอร์สิบเจ็ดของบอลได้ ให้คืนจริงหรือเปล่าเบอร์แปดผ่านไปที่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดของมันอยู่ เบอร์เจ็ดอ่า โอ้ กินกันไม่ลงจริงๆครับทั้งสองทีม กลางสนามนะครับทั้งสองทีมครับอ่า
มีการตกลงกันแล้วว่าทีมใดจะเป็นฝ่ายได้ยิงก่อนนะครับยิงประตูก่อน คุณครูณรงค์ฤทธิ์นะครับก็จะเป็นผู้ช่วยอีกที่หนึ่งนะครับได้ช่วยในส่วนตรงนั้น หาจุดโทษครับ พี่น้องที่เคารพครับสนามที่มีเส้นที่ใช้สีขาวนะครับ ทำเป็นเส้นขอบสนามอะไรต่างทั้งลู่วิ่งอะไรต่าง ก็เป็นฝีมือคุณครูณรงค์ฤทธิ์เนี่ยนะครับคุณครูพละศึกษา ท่านก็พานักเรียนนะครับได้ช่วยกันทำ เป็นลู่วิ่งวิ่งผลัดวิ่งอะไรนะครับเขตโทษเขต ประตูนะครับ ตอนนี้เจอแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ ทีม ท่าฝายครับจะยิงก่อน นะครับโดยคุณ ปอนนะครับ
ครับเบอร์เจ็ดนะครับ คนแรกครับของทีมท่าผาย
สถิตวังสะอาดปีศาจสุราว่าไงลูกแรก สถิตว่าไง โอ้โหนะครับวิ่ง ไปผิดทางผิดที่ ก็ ท่าฝายนำนะครับหนึ่งศูนย์ละ คนที่หนึ่งของทีม เจ้าปูครับ คุณน้อยเบอร์ห้าอ้าว ลองประลองฝีมือกับทีม ผู้รักษาประตูไทยลีกดูนะครับจะเป็นยังไง จะไปคนละทิศละทางหรือว่าจะพุ่งถูกทาง หรือว่าจะออกข้างหรือว่าจะเหิน พุทธศาสตร์บุญปก หรือว่าโค้ชต่อยอาจารย์ต้องเรียกว่าโค้ชต่อยตอนนี้เป็นโค้ชหลายๆทีม นะครับกำลังมี academy นะครับก็สร้างลูกหลานรุ่นใหม่ขึ้นมา อ่านะครับตัวน้อยเบอร์ห้า ของทีมเจ้าปูคนแรก เอายังไง ให้สัญญาณ
ผู้รักษาประตูต้องอยู่ด้านข้างก่อนครับ
เข้าเลยไม่เข้า โอ้โห พุ่งถูกทางครับ
เสียดายจริงๆครับลูกนี้
สุดยอดครับเหนียวหนึบนะครับ คว้าติดมือหมับนะครับลูกไม่กระไม่กระเด้งกระดอนไม่หนีไปไหนเลยนะครับ โอ้มือกาวจริงเอา ก็ ท่าฝายขึ้นนำแล้วเนาะอ่าขึ้นนำแล้ว
ตัวต่อศูนย์นะครับ
อ้าว
อ่าลูกเมื่อกี้อาจจะยิงเบาไปนิดหนึ่งนะครับในดักทางได้
จะเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วนะครับ เป็นเจ้าเล็กนะครับ อันนี้ทั้งผู้เล่นทั้งผู้รักษาประตู โอ้ สงสัยบ่ซื้อเมื่อบ่ซื้อบ่ซื้อ บ่เสื้อมือ บักจึก <laughs> ไม่ตกหรอกครับไม่ตกหรอก อ่าเยี่ยมเหมือนกันนะสถิตเยี่ยมเยี่ยม นะครับอ่ะ เจ้าเล็กนะครับ เบอร์สิบสี่ท่าฝาย โอ้นะครับไป ถูกที่ถูกทางถูกเวลา ขึ้นนำนะครับ สองศูนย์เนาะ นะครับสองต่อศูนย์คนที่สองเบอร์แปดครับ ไอ้โพ นะครับ มันเสียงของพงพงไหม เออฮะ รัตนพงษ์เออไอ้โพ อันนี้ก็เป็นตำนานครับไอ้โพก็ลอยน้ำได้ รัตนพงษ์บุญปกนะครับ เอาลองดูกับโค้ชต่อยดูถ้าเข้าหนึ่งโค้ชต่อยเสียฟอร์มนะ เอาเจ้าโพเอาให้ได้ เว้ย โค้ชต่อยเสียฟอร์มแล้วนะครับ อ่ะ นะครับ
คนที่สามนะทางด้านทีมท่าผาย ส่งเบอร์สิบสามครับ ศูนย์หน้าตัวเป้า
สวัสดิ์นะครับสวัสดิ์ สวัสดิ์บุญปกนะครับ นี่ก็เป็นตำนานในคนหนึ่งนะครับของทีม ศรีสวัสดิ์แก้งอุทานะครับ สมัยเรื่องอำนาจ ยุคอาณาจักรโรมันเรื่องอำนาจนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่คนหนึ่งนี่นี่กำลังเดินไปนี่ตัวนี้มีแต่พุง เจ้าพ่อรถเกี่ยวนี่ หมดสภาพ <laughs> อ่ะ ลองดู โอ้พุ่งถูกทางครับ พุ่งถูกทาง ไปไม่ถึงนะครับลูกเร็วแรง คนที่สามของเจ้าปูครับลุงอรุณครับ ก็เอินว่า คนนี่ก็เกิดย่ำเศร้า ลุงอรุณกำลังจะแจ้ง คนที่สามนะครับ นำอยู่เลยสามต่อหนึ่งแล้วนี่นะครับ
ยิงเพื่อ ตามไล่ครับ
ยิงโค้ชตามไปเอาโค้ชต่อยว่าไงโค้ชต่อย เอาเอาให้ได้
วางบอลให้ตรงจุดนะครับกรรมการ
วางให้ตรงจุดครับ
บอกครับ อ่า
ใกล้เข้าไปอีกก็มีโอกาสมากขึ้น
นิ่มๆครับ
โค้ชต่อยนะครับไม่ได้กระดิกเลย
อ่า อ่านดักทางครับไม่ถูกนะครับอ่า
อ้าวตามมาแล้วครับสามคนผ่านไปสามคนนำอยู่สามสอง
ครับ
คนที่สี่
คนที่สี่ของท่าผายครับเบอร์ยี่สิบห้าครับ
ของทีมท่าฝาย คุณสมคิดนะสมคิดอ่า คนที่สี่นะครับว่ายังไง นะครับ
ท่าผายนะครับได้ลอง
เจ้าเล็ก
ลองฝีเท้าไปนะครับนัดที่แล้วก็ยิงโดนจุดโทษมานะครับนัดนี้ก็โดนจุดโทษเพื่อหาแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ลองฝีเท้าไปแล้วครั้งหนึ่ง
เจ้าเล็กเจ้าเล็ก ให้สัญญาณครับ
ยิง
โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ไม่ไปไหนครับประตู
อะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นได้ครับ
ยิงตรงกลางครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
อ้าวท่าฝายครับคนที่สี่ไม่เข้าครับ
อ่า เจ้าปูครับส่งคนต่อไป
เอาเจ้าปู
ส่งคนต่อไปยิงเพื่อตีเสมอนะครับอ่า
คนที่สี่ครับ ยิงเพื่อตีเสมอ อ้าวใครคนไหนเอ่ยใคร
ใคร กดดันหรือเปล่าเจ้าปู
คนยิง โค้ชต่อยแล้วตอนนี้โค้ชต่อยแล้วตอนนี้
อ่ากดดันหรือเปล่า
ความกดดันของโค้ชต่อยแล้ว
คนที่สี่ครับคนที่สี่ของเจ้าปูครับยิงเพื่อตีเสมอ อ่า ผู้รักษาประตูครับเบอร์สิบสี่ครับ
เอาแล้วครับ
อ่า
ประตูดวลประตูครับ
เล่นในสนามเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ครับเหนียวครับตัวนี้อ่านเกมได้ดี
เอาโค้ชต่อยแล้วไว้ดีโค้ชต่อย
อ่า ประตูดวลกับประตูครับอ่า
อย่าเอามือเท้าสะเอว
สมาธิครับ
เจ้าเล็ก โอ้โหเอาแล้วโค้ชต่อยตียอมรับครับสองครั้งแล้ว
ตีเสมอได้นะครับอ่า เป็นสามประตูต่อสามครับยิงฝ่ายละสี่คน
อ้าว ครับเสมอแล้วครับ
อ่าคนสุดท้ายของแต่ละทีมครับ
ยิงคนที่สี่
คนที่ห้าครับอ่าอ่า
เสมอกันสามสามคนที่ห้า คน
ยิงฝั่งละสี่คนพลาดคนละข้างละหนึ่งคน
สุดท้ายนะ
สามเท่าครับ
คนที่ห้าสุดท้ายครับ
คนที่ห้าของท่าผายเก้าเจ็ดครับตัวนี้
นะครับ คุณชานีครับ
บอลเบสิกครับกองกลาง
อดีตปราการหลังจอมแกร่งของทีมไกรเสนียดนะครับสมัยที่ผ่านมาเมื่อหลายสิบปีนะครับ
จรดเท้าเรียบร้อย
เอาครับว่าอย่างไรคนที่ห้า ยิงชนคานครับเอาแล้วเอาแล้ว
หลวงพ่อคานครับหลวงพ่อคาน
เจ้าปู่มีความหวัง
โอ้
เจ้าปู่มีความหวังแล้วคนที่ห้าเอา
เน้นไปหน่อยครับลูกนี้เบอร์เก้าสิบเจ็ดครับ
ลุกกันลุกกัน
เน้นหน่อยนิดนึงหลวงพ่อคานช่วยด้วย
หลวงพ่อคานนะครับหลวงพ่อคานช่วย ใครเอ่ยคนที่ห้าของทีมเจ้าปู่
เบอร์สิบครับลูกนี้
เบอร์สิบอ่าเบอร์สิบ
โค้ชต่อยจะช่วยทีมได้หรือเปล่า
โค้ชต่อยตอนนี้
เซฟเพื่ออยู่รอดคนต่อไป
โค้ชกำลังจบคาถาครับหันหลังให้แล้วจบคาถาเรา
อ่า ยิงเข้าเพื่อเป็นแชมป์เจ้าผู้ทีมเบอร์สิบลูกนี้
อ้าว เบอร์สิบครับ
ครับ
เอาโค้ชต่อยโค้ชต่อยไล่มนแล้วครับสะกดแล้ว
โอ้ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเจ้าปู่ครับ นี่นะครับ
นักกีฬาครับเชิญที่กลางสนามครับ
เจ้าปู่มากับดวงครับ
เจ้าภูมากับดวงจริงๆครับ
ดวง เล่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งแมตช์หนึ่งนัดเป็นแชมป์เลย
หนึ่งนัดเป็น